โจทก์คิดว่าผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้กับคุณอรนลิน คือสามีของโจทก์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โจทก์ได้รูปพวกนี้มาจากไหนครับ
จาก Facebook ของคุณอรนลินค่ะ เธอโพสต์รูปกับสามีฉันมาตลอด2 ปี ถึงเธอจะไม่เปิดหน้าผู้ชาย แต่เพื่อนใน Facebook ก็คอมเมนต์ว่า เมื่อไหร่จะแต่งงาน ตัดชุดรอ อยากเห็นหน้าผู้ชายที่โชคดีคนนี้จัง ก็แสดงว่าทุกคนเข้าใจว่า ผู้ชายที่อยู่ในรูป เป็นแฟนของคุณอรนลิน
โจทก์ช่วยอธิบายรูปนี้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
คุณอรนลินโพสต์ในวันที่ ลูกชายของฉันป่วยเข้าโรงพยาบาลค่ะ วันนั้นสามีฉันบอกว่าติดประชุมด่วนกลับมาไม่ได้ แต่ความจริงแล้วเขาไปหาผู้หญิงคนนี้
ท่านครับ ในวันสำคัญของลูกชาย วันที่เป็นเวลาครอบครัว วันที่พ่อควรจะอยู่กับลูก จำเลยกลับดึงสามีของโจทก์ไว้ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเขามีครอบครัวมีภรรยามีลูกอยู่แล้วอีกทั้งยังพยายามเปิดเผยความสัมพันธ์สู่สาธารณะ ครอบครัวของโจทก์เคยเป็นครอบครัวที่สงบสุข อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แต่กลับต้องมาแตกแยกเพราะการกระทำของจำเลยจำเลยได้ขโมยสิ่งที่มีค่าที่สุดของคนเป็นลูกไป ความเจ็บปวดของโจทก์ ในฐานะแม่และภรรยา ควรจะต้องได้รับการเยียวยาด้วยความยุติธรรม หมดคำถามครับ
โจทก์คิดว่าผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้กับคุณอรนลิน คือสามีของโจทก์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณเข้าใจผิดแล้วนะครับ เขาไม่ใช่คุณปรเมศสามีของคุณ
ขออนุญาตครับท่าน ที่นี่คือศาลนะครับไม่ใช่เกมใบ้คำทนายจำเลยกำลังลวงให้โจทก์ทายรูปที่ไม่เกี่ยวข้องคดีนี้อยู่
เกี่ยวสิครับ ผมกำลังจะพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าความเชื่อของโจทก์ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ซึ่งมีผลต่อความน่าเชื่อถือของหลักฐานที่นำมาเบิกความ อนุญาตให้ถามได้ และภาพนี้แหละครับ ใช่สามีของคุณหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เขาไม่ใช่สามีของคุณนะครับ ภาพนี้แหละครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เห็นได้ชัดว่าโจทก์ไม่สามารถแยกรูปร่างของสามีตนเองกับผู้ชายคนอื่นได้ และทำไมโจทก์ถึงมั่นใจนักล่ะครับว่า รูปผู้ชายที่จำเลยโพสต์ลงในโซเชียล เป็นรูปสามีตัวเอง